เที่ยวยุโรปนะครับ แล้วผิวแห้งทำอย่างไร หนึ่งในครีมอาบน้ำ น้ำมันอาบน้ำที่แนะนำใช้ได้ผลและเอาอยู่ต้องตัวนี้เลยนะครับ Bioderma นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ขวดเล็กก็มีนะครับ แล้วก็เป็นเจลเป็นน้ำมันอาบน้ำที่ทำให้ผิวเราไม่แห้งนะครับ เวลาเราเดินทางมาเที่ยวที่ทวีปยุโรปนะครับ ฝรั่งเศสเยอรมันหรือว่าไปสแกนดิเนเวียก็ตาม อากาศจะไม่เหมือนกับทางบ้านเรานะครับ ก็เพราะว่าอากาศทางบ้านเรานั้นจะเป็นร้อนชื้นนะครับ ที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูร้อนก็ตาม แต่ว่าผิวอาบน้ำแล้วก็ยังแห้งนะครับ ก็อันนี้เป็นยี่ห้อที่แนะนำเพื่อนๆนะครับ ปกติเราจะรู้จักยี่ห้อ Bioderma นะครับ จากตัวเช็ดเครื่องสำอางตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับ ใช้แล้วได้ผล เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปนะครับ ในประเทศฝรั่งเศสมีทุกที่เป็นเวชสำอางนะครับ ก็เข้าไปในร้านขายยา แล้วก็ซื้อยี่ห้อนี้ได้นะครับ อันนี้จะเขียนไว้นะครับ Louis de Douche นะครับ ก็จะเป็น cleansing oil นะครับสำหรับผิวแห้งถึงแห้งมากนะครับ sensitive แต่สำหรับผมเองที่ซื้อมาผิวผมไม่ได้ไม่ได้แห้งแล้วก็ไม่ได้ sensitive แต่ว่าสำหรับตอนอยู่ที่เมืองไทยนะครับ แต่พออยู่ที่นี่อากาศมันแห้งก็เลย ผิวก็เลยแห้งไปด้วยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เอาอยู่นะครับ สามารถใช้ได้ทุกคนนะครับ ในบ้านเด็กหรือว่า baby ก็ตามก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับที่แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่มายุโรปแล้วมีปัญหาผิวแห้ง แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ พอหลังจากที่เราอาบน้ำด้วยตัวนี้แล้ว เช็ดตัวให้แห้งเสร็จอย่ารอให้ผิวแห้งนะครับ เช็ดตัวแห้งปุ๊บ รีบทาโลชั่น หรือว่าทาครีมลงได้เลยนะครับ บางทีถ้าโลชั่นอาจจะเอาไม่อยู่ ก็จะเป็นพวก body butter นะครับ อย่างนี้นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ ก็รีบทาลงหลังจากอาบน้ำนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ผิวก็จะไม่แห้งนะครับ อันนี้รับรองผลนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Bioderma นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ ราคาอยู่ที่ขวดใหญ่นะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นลดลงไป สอง ยูโรนะครับ ก็ปกตินะครับ ถ้าเจลอาบน้ำประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเอ่อเจลอาบน้ำที่มีผลมะนาวมาจากสวนจากประเทศซิซิลีที่ประเทศอิตาลีนะครับ ช่วงที่เซลล์ตอนนี้นะครับ ก็เหลือประมาณ ห้าจุดหกหก นะครับ ซื้อได้จริงๆผมตั้งใจจะไปซื้อตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ปรากฏว่าเจอตัวนี้ด้วย ก็ เวลาหน้าร้อน ก็อาบด้วยกลิ่นเลมอนก็จะได้รู้สึกสดชื่นหน่อยก็เลยซื้อมาด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ราคาเต็มอยู่ที่ สิบหกจุดห้าศูนย์ ยูโรนะครับ สิบหก ยูโร ห้าสิบ เซนต์ แต่ว่าแตกต่างกันอันนี้เป็นเวชสำอางแล้วก็เป็น ครีมอาบน้ำเป็นโลชั่นอาบน้ำแบบน้ำมันนะครับ อันนี้เป็น เจลอาบน้ำเป็น ครีมอาบน้ำธรรมดา นะครับ ดังนั้นก็ เออราคาค่อนข้างจะ สูงกว่านะครับ ในขณะที่ หนึ่ง ลิตรเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นเจลอาบน้ำที่ทำที่ประเทศกรีซนะครับ อันนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับ ก็ซื้อได้ราคาถูกกันประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับ แต่ผมตัวที่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอาอยู่นะครับสำหรับ ผิวแห้ง ครับหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ